สวัสดีครับผมทองกรครับหมอยาราชบอง
สวัสดีครับผมน้องชายครับมองมาใช่เราครับผม
โอเคแฟนเพจเป็นไงบ้างครับช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 นะครับก็ยังคงมีการระบาดเป็นหย่อมๆนะครับ สมุทรสาครได้ข่าวว่าปลดเป็นสีส้มนะครับก็หมายว่าก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับก็ยังต้องระมัดระวังนะครับสถานการณ์โควิดผมยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายปีนะครับถึงแม้ว่านายกเราจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ตามนะครับแต่อย่าลืมนะครับพกเจลแอลกอฮอล์นะครับหน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมสักนิดหนึ่งอยู่นะครับ เลี่ยงสถานที่ที่มีคนแออัดชุมชนเวลาไปตลาดสดก็ดูสักนิดหนึ่งนะครับไปตัดผมร้านเสริมสวยยังไงก็ดูหน่อยหนึ่งนะครับว่าเขามีการดูแลเรื่องสุข อนามัยอย่างไรบ้างนะครับช่วงนี้มาดีอย่างนี้ครับช่วงนี้ผมพาน้องแมวของผมนี่แหละน้องคุกกี้เนี่ยไปถ่ายพยาธิอยู่ประจำนะครับเลยอยากถามทองชัยว่าไอ้เกี่ยวกับพยาธิเนี่ยให้ความรู้กันสักนิดได้ไหมครับวันนี้ เชิญ
ครับ ได้สิครับอ้าวเริ่มต้นที่แมว แมวติดพยาธิได้หลายสายพันธุ์ครับ แต่พบที่บ่อยที่สุดคือมี พยาธิตัวกลม พยาธิปากขอพยาธิตัวตืดและพยาธิหนอนหัวใจครับผม นอกจากพยาธิพวกนี้แล้วจะเป็นอันตรายต่อแมวแล้วเนี่ยบางชนิดก็อาจจะติดต่อมายังคนได้ด้วยนะ ใครที่เลี้ยงแมวก็ต้องรู้ว่าควรจะถ่ายพยาธิให้แมวเมื่อไหร่และใช้วิธีการไหนครับมาดูกันบ้างครับว่า น้องแมวเนี่ยที่ติดพยาธิจะมีอาการยังไงบ้างลองสำรวจอึน้องแมวดูฮะ พยาธิตัวตืดมักจะแยกส่วนเป็นท่อนๆให้เห็นในอึครับผม หน้าตาเหมือนเมล็ดข้าวเล็กๆถ้าเพิ่งแยกออกมาจากส่วนหมาดๆก็จะกระดุกกระดิกกระดิกกระดักครับเหมือนตัวหนอนดิ้วจิ๋วๆนะครับผม ถ้าแมวมีพยาธิในลำไส้เช่นพยาธิตัวกลมพยาธิปากขอและพยาธิตัวตืดก็มักจะทำให้น้องแมวอึเหลวครับมีเลือดออกมาในลำไส้ด้วย ยังไงก็คุณเอาอึเนี่ยนะครับไปให้คุณหมอดูนะครับไม่ตังเกลียดนะครับรับเสมอครับผม
อ่ะโอเคทีนี้ พยาธิตัวกลมมักทำให้น้องแมวเนี่ยอ้วกผมพูดงี้ดีกว่านะครับบางทีถึงขั้นอ้วกพยาธิตัวโตออกมาเลยตัวโตๆเต็มวัยออกมาเลยนะครับหน้าตาก็จะเหมือนเส้นสปาเกตตี้ นะครับนอกจากนี้นะครับ อาการอาเจียนนะครับของแมวก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งของพยาธิหนอนหัวใจได้นะครับ อันนี้ต้องดูด้วยนะครับแมวที่มีพยาธิในลำไส้อันนี้ครับนะครับหรือพยาธิหนอนหัวใจก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีน้ำหนักตัวลดลงนะครับบางทีก็ลดลงแบบฮวบฮาบเลยก็มีนะครับแต่บางทีก็แค่นิดเดียวเองนะครับ ที่บางทีนะครับน้องแมวอาจมีหน้าท้องขยายใหญ่โตขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ pot belly นะครับ นั่นคือเรื่องหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ดูได้คือครับสังเกตได้จากเหงือกแมวครับ ปกติเหงือกแมวต้องสีชมพูสดใสนะครับ แต่ถ้ามีปรสิตหรือพยาธิจะทำให้เหงือกซีดได้เพราะโลหิตจางนะครับหรืออย่างที่บอกคือเรื่องภาวะช็อกก็ได้แต่นะครับ ลองสังเกตดูครับถ้าน้องแมวเหงือกซีดก็รีบพาไปหาสัตวแพทย์ซะนะครับ ยิ่งถ้าหายใจติดขัดซึมนะครับอันนี้พาไปด่วนเลยโรงพยาบาลอ้าวน้องชายเชิญ
อ้าวก่อนเดินอย่าลืมกด
ไล่ แช่
โอ้โห วันนี้ของขึ้นนะครับพี่ดงกร
โอเค
แรงรุนแรงมาต่อครับพยาธิตัวกลมคือพยาธิที่พบบ่อยที่สุดในน้องแมวครับผมลูกแมวที่ยังไม่หย่านมมีสิทธิ์ที่จะติดมาจากแม่แมวได้นะครับส่วนแมวโตเต็มวัยมีโอกาสติดจากอึฮะที่มีพยาธินั่นเองนะครับผมพยาธิตัวเติดเป็นปรสิตที่ตัวเป็นท่อนๆนะครับมักพบตามขนแมวแถวๆก้นและขาหลังครับผม ติดมาจากการกินหมัดเข้าไปนะแล้วก็พยาธิปากขอจะเล็กกว่าพยาธิตัวกลมครับผมอาศัยอยู่แถวลำไส้เล็กแมวติดได้จากผิวหนังหรือปากนะครับ ปกติจะพบในหมานะครับน้องหมาเนี่ยมากกว่านะครับพยาธิปอด จะอยู่ในปอดน้องแมวนะครับแต่ไม่ค่อยพบบ่อยเท่าไหร่นักนะครับมักจะติดจากการที่แมวไปกินนกหรือกินหนูที่มีพยาธิชนิดนี้อยู่นะครับอ้าวต่อมาพยาธิหนอนหัวใจครับผมนี่แหละอันตรายสุดเลยครับเริ่มจากยุงไปกัดสัตว์ที่มีพยาธินะครับทำให้ได้รับตัวอ่อนพยาธิทางเลือดครับพอตัวอ่อนโตยุงก็ไปกัดสัตว์อื่นต่อก็แมวคุณไงฮะ ก็ทีนี้แมวก็เลยได้รับพยาธิหนอนหัวใจแถมมาในกระแสเลือดด้วยครับผมอาวินกรต่อเลยครับ
นี่ไงครับสำหรับใครที่มีแมวใหม่นะครับจะเป็นแมวจรหรืออะไรก็แล้วแต่หรือลูกแมวที่เพิ่งคลอดนะครับ แนะนำเลยครับให้ไปถ่ายพยาธินะครับ ไปหาสัตวแพทย์แล้วถ่ายพยาธินะครับ จะมีพยาธิหรือไม่มีก็แล้วแต่ก็พาไปนะครับต้องพาไปก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะลูกแมวนะครับอย่างที่บอกต้องถ่ายพยาธิทุก2อาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่อายุได้6อาทิตย์เป็นต้นไปนะครับ จนถึง3เดือน จากนั้นก็ถ่ายพยาธิทุกเดือนในช่วงแรกมันจะยุ่งนิดหนึ่งนะครับจนน้องแมวอายุได้ประมาณสัก6เดือนนะครับ ยิ่งถ้าเราเอาลูกแมวจรอย่างที่บอกนะครับหรือลูกแมวที่คนอื่นมาเลี้ยงเนี่ยยิ่งต้องถ่ายพยาธิทันทีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือว่าต้องถ่ายเพิ่มอีกอย่างน้อย2ครั้งด้วยซ้ำไปห่างกันสัก2อาทิตย์นะครับเพราะลูกแมวมักจะติดพยาธิมาจากแม่แมวก็ได้นะครับอันนี้เรานะครับ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งอย่าซื้อยาถ่ายพยาธิมากินเองนะครับผมบางทีเห็นกันในออนไลน์โดยไม่ได้มีการปรึกษาสัตวแพทย์นะครับโดยเด็ดขาดนะครับยังไงก็ปรึกษาคุณหมอ ทองชายได้นะครับโอเคต่อไปโดยเฉพาะกรณีของลูกแมวอย่างที่บอกนะครับ ปกติยาถ่ายพยาธิจะเป็นยาเม็ดนะครับอย่าเลือกยาเองนะครับอย่างที่บอกต้องทำตามที่คุณหมอแนะนำเด็ดขาดเคร่งครัดนะครับทั้งวิธีให้ยาและระยะห่างในการให้ยาด้วยนะครับให้เร็วไปก็ไม่ดีนะครับพอรู้นะว่าต้องให้ยาจนครบคอร์สตามที่หมอกำหนดแล้วก็ยากิน หรือจะเป็นยากินหรือยาหยอดก็แล้วแต่ห้ามข้ามขั้นตอนเด็ดขาดนะครับเชิญน้องชาย
อ้าวต่อมาครับผลข้างเคียงจากยาที่อาจจะพบได้ครับผม พอเราให้ยาถ่ายยาแล้วก็หนึ่งอันจะท้องเสียและอาเจียนนะฮะยังไงก็ปรึกษาคุณหมอเลยนะครับผมว่าอะไรคือผลข้างเคียง นะครับอะไรคืออาการที่น่าเป็นห่วง แล้วคอยสังเกตอาการของน้องแมวครับทีนี้พอพาแมวไปหาหมอป้อนยาเนี่ย สังเกตดีฮะจะต้องมีคนแบบมารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยนะฮะบอกเลยว่าแมวเนี่ย เป็นสัตว์ที่กินยายากมากๆครับผม ต้องรอจนแมวสงบสบายใจ นะครับเพราะงั้นต้องให้แมวเนี่ยให้ยาเนี่ยเวลาให้ตัวเองให้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับก็ต้องรู้วิธีการปลอบแมวก่อนให้ยานะครับเริ่มจากอาจจะต้องห่อแมวนะครับ ห่อตัวแมวที่ผ้าห่มเล็กๆให้โผล่มาแต่หัวนะครับผมป้องกันไม่ให้แมวข่วนหรือกัดนะครับแต่ก็อย่าทำแรงจนแมวกลัวและหายใจไม่ออกนะครับ จับแมวไว้ให้มั่นคงประคองหัวให้ดีๆจับสองข้างของปากแมวด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ และก็จับหน้าแมวเงยขึ้น ทำไปแบบใจเย็นๆนะครับอย่าโมโหอย่าเครียดอย่าเกร็งไม่งั้นแมวจะรู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยเครียดแล้วเขาก็เครียดตามคุณไปด้วยนะครับผมอ้าวอีกมือนึงก็อ้าขากรรไกรล่างช่วยครับแมวจะอ้าปากกว้างแล้วก็รีบเอายาใส่ในปากแมวปุ๊บนะครับ แต่ก็อย่าให้ลงไปถึงคอนะครับต้องให้ลงแค่ แมวเนี่ยพอกลืนได้เองไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสำลักได้ครับผมอ้าวพี่ลังกรมีจะเสริมไหมครับจากประสบการณ์ตัวเอง
โอ้ประสบการณ์ผมจากน้องคุกกี้ผมนี่สุดยอดเลยนะครับกว่าจะ เอายาลงไปในคอก็ได้นี่ เอาแล้วอีกเขาจะรู้เลยว่ากำลังจะป้อนยาฉันอีกแล้วฉันไม่เอาได้ไหมเนี่ยนี่ ต้องบอกว่าแมวกลืนยาเนี่ยยากจริงๆแต่ถ้าเขากลืนเสร็จนะครับ ต้องชมเขาด้วยนะครับว่าเก่งมากน่ารักมาก อาจจะมีให้ขนมเขาบ้างก็ได้นะครับจะกอดจะเล่นอะไรก็เอาเลยครับเต็มที่ให้แมวมีความรู้สึกว่าเรายังดูแลเอาใจใส่เขาอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่พาเขามาเอายาใส่ปากอย่างเดียวนะครับ นี่ใครที่เลี้ยงแมวระบบปิดก็อาจจะสบายใจได้บ้างครับเพราะไม่ค่อยมีเรื่องพยาธิมากวนใจนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องพาไป ให้ยาถ่ายพยาธิอยู่ดีนะครับ ทีนี้ มีทาสแมวหลายท่านอาจจะรู้สึกแย่นะครับเหมือนขังน้องแมวไว้แต่ในบ้านอย่างเดียวใช่ไหมครับเลี้ยงระบบปิดก็ดีอย่างนี้แหละ แต่ก็ ก็ต้องดูแลบ้านให้สะอาดด้วยนะครับ ให้ทำความสะอาดพื้นตลอดเวลานะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามีพยาธิมาจากที่ไหนบ้างเหมือนกันบางทีเราเองนี่แหละเป็นคนนำเข้ามานะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าท้องชาย ถูกอ่านนั่นแหละผมว่าแล้วเชียวถูพื้นด้วยนะครับน้ำยายิปปี้แฮปปี้นะครับสะอาดปลอดภัยต่อน้องหมาน้องแมวนะครับ กำจัดพยาธิอย่าเรียกกำจัดเลยครับก็ทำความสะอาดบ้านนะครับพยาธิจะได้ไม่อยู่ตามพื้นบ้านเรานะครับส่วนพวกผ้าห่มนะครับหมอนหรือผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดเท้า อ่ะ แนะนำนี้เลยแหน่มาละ น้ำยาซักผ้านี่ สำหรับน้องหมาน้องแมวด้วยจริงๆซักผ้าของคนก็ได้นะ ปลอดภัยที่ผมบอกว่าปลอดภัยอย่างที่บอกคือว่าปลอดภัยต่อน้องหมาน้องแมวด้วยเพราะในของคนเนี่ยบางทีมีสารบางอย่างที่ไม่ปลอดภัยกับน้องหมาน้องแมวนะครับ นั้นยิปปี้แฮปปี้เรามีทั้งแบบน้ำยาถูพื้นและน้ำยาซักผ้าครับ โอเคโฆษณาได้เยอะ ขาดไม่ได้ต้องทำความสะอาดกระบะทรายด้วยนะครับ เพราะเป็นที่ที่เขาถ่ายนะครับเปลี่ยนกระบะทรายทุก 1-3 อาทิตย์ด้วยนะครับเชิญน้องชาย
อ้าว พูดถึงน้องแมวกันแล้ว กลับมาที่น้องหมาบ้างครับ จำไว้นะครับเพื่อเรานำน้องหมามาเลี้ยง อันเนี้ยเราต้องพาน้องหมาไปถ่ายพยาธิทันทีโดยเฉพาะพยาธิตัวกลมและพยาธิปากขอครับผม ซึ่งพยาธิเหล่านี้จะอยู่ในลำไส้ของน้องหมาและอาจจะเข้าสู่กระเพาะนะครับผม ซึ่งจะทำให้เกิดอาการแย่งอาหารของจากน้องหมานั่นเองครับผมทำให้น้องสุนัขหรือน้องหมาเราเนี่ยแคะแกร็นโตช้าอาจจะมีอาการชักและตายได้ในเวลารวดเร็ว การถ่ายพยาธิให้กับลูกสุนัขนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ จึงควรจะต้องถ่ายพยาธิน้องสุนัขเนี่ยถ่ายทุกๆ 3 วันติดกันนะครับ แล้วก็เว้นไว้ ไปช่วง 15 วัน แล้วก็ถ่ายพยาธิซ้ำอีก 3 วัน หลังจากนั้นก็ ทาสเนี่ยควรพาน้องหมาเนี่ยไปถ่ายพยาธิอย่างน้อยทุก ๆ 3 เดือน ก็จะทำให้น้องหมาปลอดจากพยาธิไปจนโตครับผมอ้าวพี่มังกรต่อครับ
ทีนี้พยาธิในน้องหมาที่พบได้บ่อยนะครับจริงๆก็คล้ายๆน้องแมวนะครับก็อาจจะมีพยาธิตัวกลมพยาธิปากขอพยาธิตัวตืดพยาธิแส้มาอย่างเงี้ยฮะพวกพยาธิตัวกลมนี่แหละที่ทำให้น้องหมาเนี่ยท้องโตนะใครสังเกตดีๆนะครับขนจะไม่เป็นเงางามนะครับดู กันๆนะครับอาเจียนแล้วก็ท้องเสียนะครับ ผมลืมบอกว่าแนะนำว่าในที่สุดแล้วลูกสุนัขทุกตัวนะครับควร มักจะเกิดมาพร้อมกับพยาธิตัวกลมคล้ายๆน้องแมวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากการสำรวจก็จะพบว่าในน้องหมาที่โตแล้วเนี่ยนะครับจะมีพยาธิตัวกลมอยู่แล้ว 20% เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องไปถ่ายพยาธินะครับส่วนพยาธิปากขอนะครับทำให้น้ำหนักเนี่ยน้องก็ลดลงนะครับเบื่ออาหารเนื่องจากพยาธิอย่างที่บอกคือไปดูดกินเลือดผนังที่ลำไส้นะ ทำให้เกิดโลหิตจางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บอกคือในลูกสุนัขนะครับ กลับมาที่พยาธิแส้มาครับ แส้มานะไม่ใช่แส้อื่น อาศัยอยู่ในส่วนต้นของลำไส้ใหญ่ ไข่ของพยาธิแส้มา ที่คงทนอยู่ในธรรมชาติมากนะครับ พยาธิแส้มานะครับอาศัยอยู่ในส่วนต้นของลำไส้ใหญ่ที่บอกนะครับคงทนในธรรมชาติอยู่ได้นานถึง5 ปีเลยนี่อาการจากพยาธิแส้มานะครับก็คือท้องเสียน้ำหนักลดนะครับ ส่วนพยาธิตัวตืดนี่ผมเอาหมดเลยเป็นพยาธิที่พบได้บ่อยนะบางครั้งจะพบอยู่ในอึที่ถ่ายออกมาแต่ก็มักจะไม่เคยเป็นอะไรกับน้องหมาเท่าไหร่ อ่ะน้องชายเชิญมีพยาธิไส้อื่นไหมไม่มีนะ
อ้าว ไม่มีครับไม่มีแซ่ลีไม่มีแซ่อะไรทั้งสิ้นครับต่อครับ <laughs> อ้าวเริ่มแรกนะ เรามาดูอาการก่อนนะครับสังเกตอึของน้องหมากันก่อนครับ หากอึของน้องหมาเนี่ยดูเหมือนเป็นมีตัวอะไรเล็กๆคล้ายๆกับเม็ดข้าวเป็นเส้นๆแล้วก็ชัดเลยฮะพยาธิแน่นอนครับพยาธิตัวแบนจะเกาะกันเป็นกลุ่มๆในก้อนอึครับผมคล้ายกับเมล็ดข้าวเล็กๆส่วนพยาธิตัวกลมก็จะดูเหมือนเป็นเส้นสปาเกตตี้แบนๆที่เราคุยแล้วเหมือนน้องแมวเลยนะครับหรือแม้แต่มีอึมีมูกนะครับหรือเปล่าอึก้อนนั้นมีของเป็นลักษณะเหลวหรือเปล่าแล้วส่งกลิ่นเหม็นตลบไปสามบ้านไปบ้านเลยไหมนะครับถ้าใช่แสดงว่าได้รับเชื้อเข้าไปแล้วล่ะครับแล้วถ้าให้เขาอึออกมากองโตมีสีเทาเหนียวหนึบหนับเหมือนยางมะตอยแล้วก็เป็นไปได้ว่าระบบย่อยอาหารของน้องเนี่ยเกิดการผิดปกติขึ้นมาแล้วครับอาการลักษณะนี้สัตวแพทย์จะเรียกว่าระบบย่อยอาหารผิดปกติหรืออาการดูดซึมบกพร่องนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยผอมขาดสารอาหาร แม้ว่าคุณจะให้อาหารดีเลิศสแมนแตนอะไรก็แล้วแต่นะฮะมากมายเพียงใดก็ตามก็ยังเหมือนเดิมครับเหมือนดูเหมือนผอมขาดสารอาหารครับผมอ้าวพี่กรณ์ไปเสริมไหมครับ
อ่ะผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เราลองสังเกตบางทีเนี่ยทั้งน้องหมาและน้องแมวเนี่ยชอบถูก้น ก็แสดงว่าคันนี่ อาจมีพยาธิได้ผมพูดงี้เลยนะครับก็พาไปซะไปหาสัตวแพทย์นะครับ ปกติเมื่อลูกสุนัข กินยาถ่ายพยาธิแล้วสักพักหนึ่งนะครับมักจะเห็นตัวพยาธิออกมางั้นไม่ต้องตกกระจายนะครับ ส่วนการป้อนยาในน้องหมานี่จะง่ายกว่าน้องแมวมากเลยนะครับ ที่สำคัญที่บอกคือเราควรดูแลให้สุนัขนะครับหรือน้องหมาน้องแมวนี่แหละมีสุขภาพที่ดีปลอดจากพยาธินะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดพยาธิได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอย่างที่บอกคือว่าสุขอนามัยส่วนบุคคลของคนเราก็มีความสำคัญด้วยนะครับในการที่จะลดการติดพยาธิได้เหมือนกันนะครับ ล้างมือทุกครั้งนะครับของคนเราที่ไปสัมผัสตัวสัตว์นะครับหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นเราไปทำสวนเพราะในสวนนะครับใครที่มีสวนอยู่ก็อาจจะไปติดมาได้นะครับการล้างมือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ต้องทำยิ่งช่วงนี้โควิดด้วยนะครับ ทำซะนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับทำทั้งก่อนกินอาหารด้วยนะครับ และเป็นสิ่งสำคัญที่จะสอนให้เด็กๆในบ้านนะครับใครมีเด็กๆในบ้านนะครับให้รู้นะครับและปฏิบัตินะครับไม่ควรให้เด็กๆของเรานี่แหละไปเล่นในบริเวณที่มีอึน้องหมาน้องแมวปนเปื้อนอยู่นะครับ ดูแลสนามหญ้าดูแลเด็กสนามหญ้าเด็กเล่นนะครับดูแล ในสวนในบ้านให้ปลอดจากสิ่งขับถ่ายของน้องถ้าน้องเขาอื้อปั๊บรีบเก็บเลยนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เราจะได้สอนให้เด็กๆทราบถึงอันตรายจากการที่ได้พูดง่ายๆกินสิ่งสกปรกหรือพวกดินอะไรนั่นแหละเนี่ยไปด้วยนะครับอันนี้สำคัญน้องชายเชิญ
อ้าวการดูแลสุขภาพจะเป็นเรื่องจำเป็นนะครับบอกแล้วนะฮะเมื่อกี้หลายรอบแล้วนะ กลับได้
แน่
ลืม
ไม่ไหว <laughs> น้ำยาถูพื้นยีปีแฮปปี้นะครับสี ฟ้านี่ นะครับส่วนน้ำยาซักผ้านะครับ ก็เป็นสีเหลืองเรานะครับยิปปี้แฮปปี้เหมือนกันนะครับ ฮะ โอเคการดูแลอย่างที่บอกคืออันนี้ผมตัวนี้ร่างดีกว่า
นี่เราเข้าสู่ช่วงเวลาขายของแบบเนียนๆใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับน้ำยาล้างหู EZW ครับผมสำหรับน้องหมาน้องแมวต้องมีการล้างหูเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวหูอาจจะเป็นการอับชื้นแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายครับผมเอาต่อมาอันนี้ยาหยดหลังสำหรับน้องแมวครับกำจัดเห็บหมัดได้ครับชื่อฟิโบไลครับผมอ้าวต่อมา อันนี้ครับ โฟมล้างเท้าครับสำหรับสุนัขและแมวครับ Organic Fruit Cleanser ครับผมอันนี้นำเข้าจากเกาหลีครับ อ้าวชนกันแล้ว เอาผมก่อนก็ได้นะครับ
อันนี้ Organic Dry Shampoo Organic Dry Shampoo โฟมอาบแห้งสำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะนะครับมาจากเกาหลีเช่นกันโอเคทั้งเลยทั้งไทย
อ้าวต่อเลยครับ
โอเคงั้นครั้งหน้าอ๋อแหมอย่าลืมตื่นแต่เช้าก็แปรงฟันด้วย
อย่าเพิ่งครั้งหน้าสิครับ
ยาสีฟันนะครับเรามีทั้งครบเซตเลยครับทั้งยาสีฟันและแปรงสีฟันทั้งน้องหมาน้องแมวตามแต่อายุที่ กำหนดไว้ด้วยนะครับ log in เข้ามาได้เลยครับ อย่างนี้ครับพอดีช่วงนี้เราคิดว่าเรามาคุยกันเรื่องของขนไหมเพราะพอดีเนี่ยตอนนี้ขนน้องแมวเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยบางทีเจอทำไมมันร่วงจังเลยงั้นครั้งหน้าครับเรามาคุยกันเรื่องขน ของน้องนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคราวนี้สวัสดีครับ